สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงวิชยาอุรนันท์นะคะ หรือว่าหมอเมย์ค่ะ อายุรแพทย์โรคปอด โรงพยาบาลพญาไทศรีราชาค่ะ ภาวะ long COVID ก็คือภาวะที่เรามีอาการนะคะ ตามหลังการติดเชื้อโควิดนะคะ ซึ่งอาการเนี่ยก็เป็นได้นานนะคะ ตั้งแต่ 4 สัปดาห์เป็นต้นไปนะคะ อาการต่างๆเนี่ยก็มีได้หลากหลายนะคะ ตั้งแต่อาการของระบบทางเดินประสาท ก็ได้แก่เรื่องของความจำที่อาจจะจำไม่ค่อยดีค่ะ หรืออาจจะมีเรื่องของสมาธิที่รู้สึกว่าเรา concentrate กับอะไรได้ไม่ค่อยนานนะคะ แล้วก็เรื่องของระบบทางปอดและหัวใจนะคะ บางคนก็จะรู้สึกว่าเหนื่อยง่ายอยู่ตลอดเวลาค่ะ หรืออาจจะมีเรื่องของไอเป็นหายหายหรือมีเรื่องของหายใจแล้วมีเจ็บแน่นหน้าอกนะคะ แล้วก็มีเรื่องของน้ำมูกตลอดเวลานะคะ แล้วก็เรื่องของระบบอื่นๆนะคะ ก็จะมีเรื่องของ บางคนก็จะมีอาการปวดข้อนะคะ แล้วก็ที่เจอบ่อยๆก็คือเรื่องของจมูกไม่ได้กลิ่นหรือลิ้นรับรสชาติผิดปกติไปค่ะ ซึ่งอาการต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็สามารถอยู่กับเราได้ค่อนข้างนาน มีการศึกษาบางคนเนี่ยเป็นได้ถึง 8 เดือนด้วยกันนะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่าอาการทั้งหมดนี้ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆหายในที่สุดนะคะ แต่ว่ามีอีกหนึ่งประเด็นที่หมออยากย้ำก็คือ เราอาจจะต้องมาแยกกับอาการของภาวะโรคแทรกซ้อนของโควิดนะคะ ซึ่งมันมีการรักษาค่ะ ซึ่งต่างจากภาวะลองโควิดที่เราใช้แค่การติดตามอาการ แล้วก็ดูว่าค่อยๆดีขึ้นนะคะ